สวัสดีครับวันนี้ผมจะมานำเสนอการแรปในรูปแบบใหม่ส่วนแรงบันดาลใจของผมก็ไม่ใช่คนใกล้คนไกลที่ไหนก็คือแรปเอกนี่เองนะครับโจโจผมก็อยากจะพูดมานานแล้วว่าหลายๆคนที่ร้องแรปเนี่ยมันร้องไม่ถูกต้องนะครับซึ่งแรปของผมนั้นมันออกมาจาก feeling feeling ล้วนๆเลยวิธีการแรปแบบใส่อารมณ์โอเคจะแรปทั้งทีเนี่ยมันต้องมีเสียงดนตรี beat นี่ต้องเข้าได้ ผมจะทำให้ทุกคนบนโลกนี้รู้ว่าการแรปเนี่ยมันต้องออกมาจาก feeling ดูนี่ อันนี้มึงสั่นจนเจ้าเข้าหรือไงเนี่ยนะ เขาเรียกว่าเป็นการจูนจังหวะ ต้องเด้งตามอารมณ์อารมณ์ไหนวะแล้วมือมึงทำอะไรเนี่ยโจโจ put your hands up โอ้โหไอสัตว์นี่แรปหรือผีเข้าเนี่ย ยังอาการยังไม่จบ เอาเจ็บคออีก เอา อันนี้คือมึงอารมณ์มึงเจ็บคอมาแรปใช่ไหม เอาเป็นเป็ดเอาอยากเป็นเป็ด เอาเป็นโรคหอบหืดเอาตามึงแหละ Yo what's up เอามึงก็ติดเชื้อไอ้คนน่ะ เมื่อกี้เสียงอะไรฮะ มีรางสังหรณ์ว่าจะได้ตบเด็ก ไหนดูสิเฮ้ย
신호 시작 Showtime Showtime 신호 시작 춤춰 춤춰 나처럼 춤춰 Showtime 춤춰 춤춰 나처럼 춤춰.